มาที่ สุสานสัมพันธมิตรนะคะ ดอนรัก หนึ่งเก้าสี่สอง ถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า กี่ปีแล้วคะเนี่ย เกือบแปดสิบปีแล้วเนี่ย โอเค เราจะเข้าไปชมข้างใน เขาบอกว่า ห้ามเดินข้ามหลุมศพ เข้าเยี่ยมด้วยความสงบ ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามเอาอาหารทุกชนิดเข้ามารับประทาน ห้ามจัดกิจกรรมทุกประเภท โอเคค่ะ เดี๋ยวขอภาพข้างหน้านิดนึงนะคะ หนูไม่ได้เอาเงินมาเลย มาแต่ตัวกับหัวใจ <chuckles> ไม่ได้เอาเงินมาเลย โอเค เราเข้ามาแล้วนะคะ ที่สุสานสัมพันธมิตร โอเค เดี๋ยวขอดูฝั่งนี้หน่อย ปีสี่ศูนย์ เมื่อก่อนนะคะ เคย เคยมาแล้วแหละ แล้วก็สงสัยว่า เอ๊ะ ที่นี่มันจะมีอะไรเนาะ ทีเนี้ย เคยพาคนต่างชาติมาใช่ไหมคะ แล้วเขาอะ ก็เดินออกไปแล้วก็ร้องไห้ แล้วเขาก็บอกว่า เอ่อ เราก็ถามเขาว่า เอ๊ะ ญาติคุณ ญาติคุณน่ะ เสียชีวิตเหรอ อะไรแบบเนี้ย เขาบอกไม่ใช่ เขามาอ่านข้อความถึง เอ่อ ข้อความที่มีคนเขียนให้ ให้กับเจ้าของหลุมศพพวกนี้นะคะ เอ่อ มัน อะไรอะ ทัช เอ่อ จับใจอะ คือมันเศร้ามาก ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ย ขอ ขออนุญาต เอ่อ ขออนุญาต อ่ะ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะคะ คือ ขอสวดมนต์นิดนึงค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะคะ อยู่ที่นี่ เราอาจจะทำอะไรไม่ถูกต้อง เดี๋ยวขอสวดมนต์นิดนึงนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวรีสมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย พุทธสังฆ วันทามิ ค่ะ เดี๋ยวเราจะหาข้อความอ่านนะ อ๋อ เราเห็นแหละ ตรงนี้ ลูกขออนุญาตนะคะ ด้วยความเคารพนะคะ Dearest love and sadly missed by loving sister ตัวนี้นะคะ ก็คือ คนที่รักที่สุด เสียใจที่สูญเสียเธอไปจากน้องสาวนะคะ อันนี้ His duty fear fearlessly and well done always remember หน้าที่ของเขานะคะ เป็นสิ่งที่น่ากลัว และเขาก็ได้ทำดีที่สุดแล้ว จดจำเขาตลอดไปค่ะ อันนี้ข้อความพวกนี้นะคะ เขียนโดยญาติพี่น้องนะคะ Underness and the everlasting arm are the everlasting arm ประมาณว่า ด้วยอ้อมกอดที่ไม่มีที่สิ้นสุด Bravery he died that we might live peace be Thrive ภาษาอังกฤษก็เก่งมากเลยอะค่ะ แต่ว่าประมาณว่า ด้วยความกล้าของเขาเนี่ย ถึงเขาจะตายนะคะ แต่พวกเราก็อยู่กันอย่างสันติสุขค่ะ อันนี้ he died he died that we might live remember always ถึงแม้เขาจะตายแล้ว แต่เราก็ยังจดจำเขาอยู่นะคะ ทหารพวกนี้นะคะ ที่กาญจนบุรีเนี่ย โอ้ย มาทางนี้คือนักท่องเที่ยวเยอะมาก เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้ยังไม่มีใครเลยค่ะ ตอนนี้คือเยอะมากจริงๆเลย ทหารพวกนี้นะคะ ในสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ มีคนเล่าให้ฟังค่ะว่า เขาปาร์ตี้กันอยู่ดีๆที่สิงคโปร์ แล้วทหารญี่ปุ่นก็จับเขามาที่นี่นะคะ เพื่อมาทำสะพาน เอ่อ ทางรถไฟ แล้วก็มี เอ่อ ทหารเป็นจำนวนมากที่เสียชีวิตที่นี่นะคะ Eternal rest give unto him. คนต่างชาติเขาจะรู้สึกมากกว่าพวกเรานะคะ เพราะว่าเบื้องหลังของคนที่เสียชีวิตอ่ะ เขาก็มีญาติพี่น้องลูกหลานนะคะ คนที่รู้จักเนี่ย คุณพ่อเขามาเป็นเชลยที่เมืองไทยนะคะ เขารักเมืองไทยมากเลย เราก็เคยสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเวลาที่เราไปดูที่ช่องเขาขาดนะคะ เขาบอกว่าเชลยพวกเนี้ยได้กินข้าวแค่วันละ เอ่อ ถ้วยเล็กๆอ่ะ เหมือนกับประมาณครึ่งกำมืออะไรอย่างเงี้ย เราก็คิด เอ๊ะ นี่มันเมืองไทยนะ เรามีผลไม้ มีอะไรเยอะแยะเลย ทำไมทหารต่างชาติถึงไม่มีอะไรกิน เหตุผลก็คือเขาถูกจับอยู่ในเชลย เอ ในค่ายของเชลย แล้วก็ไม่มีอะไรจะกินนะคะ แล้วถาม ถาม เอ่อ คนที่เคย ที่คุณพ่อเขาเคย เคยเป็นเชลยอะค่ะ เขาบอกว่าคุณพ่อเขานะ แต่ตอนนี้เขากลับไปแล้ว แล้วก็ไปมีครอบครัว ตอน เอ่อ ตอนนี้เขาก็อายุเจ็ดสิบแล้ว เพราะว่าคุณพ่อเขาอะมีครอบครัวหลังจาก หลังจากที่ เอ่อ กลับไปจากประเทศไทยนะคะ เขาก็บอกว่าเขารักเมืองไทยมากเลย เพราะว่าคนไทยอะเป็นคนดี มีน้ำใจนะคะ แล้วก็ แล้วก็ แล้วเราก็บอกว่าเขาจำอะไรได้ไหมที่เมืองไทยอ่ะ คุณพ่อเขาเนี่ยชอบกินข้าวมากเลย กลับไปนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เขาไม่ได้รู้จักเมืองไทยเท่าไหร่หรอก เพราะเขาถูกจับอยู่ในค่ายเชลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เรามาที่สุสานสัมพันธมิตรนะคะ ตอนแรกมาไม่มีคนเลย แต่ตอนหลังเต็มเลยค่ะ สองคันรถนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ จริงๆเนี่ยตั้งใจว่าจะพามาอ่านข้อความนะคะ อันนี้ Dearly love sadly miss ก็คือด้วยรักและก็เสียใจจาก Lovely Wife and and Daughter นะคะ อันนี้ he he died that we we might live lovingly remember ถึงแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วนะคะ แต่เราก็ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ยังคงรักและก็จำเขาได้เสมอนะคะ สิ่งที่เขาทำนะคะเชลยพวกนี้คือเขาทำเพื่อชาตินะคะ มามาที่นี่แล้วก็มาถูก เอ่อ ทหารญี่ปุ่นจับไว้แล้วก็ทหารญี่ปุ่นตอนนั้น ที่กระทำต่อเชลยพวกนี้นะคะก็ไม่มีมนุษยธรรมเท่าไหร่นะคะจากที่ดู ในประวัติที่เห็นนะนะคะ แต่ว่าสงครามก็อย่างที่บอกล่ะค่ะมันเกิดจากคนไม่กี่คนนะคะซึ่งมีความโลภ แล้ว คือความเสียใจอยู่ตรงนี้แหละค่ะมองไปทางไหนก็มีแต่หลุมฝังศพนะคะถึงแม้ว่ามันจะนานไปแล้วนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแปดสิบปีที่แล้วนะคะแต่ว่า ในความเป็นจริงเนี่ยก็มีคนเสียใจ ยังลึกระลึกถึงระลึกถึงอยู่นะคะ แล้วก็ คุณพ่อของคนที่เคยมาเคยเคยเป็นเชลยนะคะเขาก็ ยังจดจำความยากลำบากที่อยู่ในเมืองไทยได้แต่ว่าเขาไม่ได้เกลียดคนไทยนะคะว่าคนไทยเป็นคนน่ารักค่ะ นะคะ ขอบคุณที่ทักทายนะคะทักทายกันเข้ามานะคะขอบคุณค่ะ แล้วถ้าเป็นไปได้นะคะช่วยแวะไป กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้จะขับรถจากกาญจนบุรีกลับไปหัวหินนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ พี่ธนกิจบอกว่า God bless and be with them forever ค่ะ แล้วก็ขอให้ ท่านที่อยู่ที่นี่นะคะ เชลยจิตวิญญาณที่อยู่ที่นี่ขอให้ไปสู่สุคตินะคะไปภพภูมิที่ดีนะคะ เพราะว่าพวกคุณทำเพื่อ ประเทศชาติของคุณนะคะ จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังค่ะว่า ก็อาจอาจจะเป็นพวกสายมูนิดนึงก็คือว่า โดยปกติเราจะสวดมนต์ใช่ไหมคะแต่ถ้าถ้า ถ้าแบบว่าเราสวดมนต์แล้วเนี่ยเรารู้สึกหาวเนี่ย เอ่อก็แปลว่า พระท่านบอกนะคะว่าจะมีวิญญาณ รับได้แต่ถ้าเกิดคุณสวดมนต์ที่เนี่ย คือแบบคุณจะหาวตลอดเวลาเพราะมีดวงจิตที่ยังไม่ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะจำนวนมากอยู่ที่นี่นะคะก็ขออธิษฐาน ว่าให้พวกท่านได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะได้เกิดใหม่แล้วก็มีความสุข ในชาติ ชาติต่อไปนะคะ เราอ่านของเราต่อค่ะเพราะผู้คนเริ่มน้อยลงไม่มายุ่งกับเราแล้ว Till the day break the shadow flee away ภาษาอังกฤษก็เก่งมากค่ะเดี๋ยว นิดหนึ่ง Till a day break Till the day break the break and the shadow จนกระทั่ง วันคืนแตกสลาย แล้วก็เงาต่างๆหายไป ก็คงจะพูดถึงความรักอะนะคะ ที่เขายังคงมีต่อกันอยู่ His duty nobly done ever remember Ever remember นะคะ จดจำตลอดไป He he satisfied himself for all that was dear to him and in life. เขาพึงพอใจ ด้วยตัวของเขาเอง เพื่อความรัก ของเขาในชีวิตของเขา อ่า ประมาณนั้นแหละ ภาษาอังกฤษได้เกรด เอ ค่ะ <laughs> แต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันซึ้งนะ เพราะคนที่เขาเขียนเนี่ยเขาเป็นเป็นญาติพี่น้อง เป็นเพื่อน เป็นคนที่เขารักนะคะ อันนี้ คุณโจ Memorial Glory be the tree Joe his loving brother and sister จากพี่สาวแล้วก็น้องชาย ขอบคุณนะคะ คนที่ยังดูไลฟ์อยู่นะคะ มัน มัน เมื่อก่อนเนี้ย ที่มีคนเข้ามาแล้วเขาร้อง ร้องไห้ออกไปอะ เราก็สงสัยว่าเพราะอะไร แต่พอเรามาอ่านข้อความเนี่ย มันสัมผัสได้ถึงความเสียใจของคนที่ยังอยู่ แล้วก็วันหนึ่งคนที่เขารักอะหายไปจากชีวิต แล้วมารู้ทีหลังว่าเขาตายไปแล้วอะค่ะ Thought time and distance separates us we will remember mother and Will อันนี้จากคุณแม่เขาค่ะ และอาจจะเป็น Will คิดว่าเวลาแล้วก็ระยะทางอาจจะทำให้เราห่างกันนะคะ แต่ยังไงซะเราก็จะจำกันและกันเสมอจาก Mother และ Will นะคะ อันนี้ always remember อันนี้ thought absent you are always near still love still miss very dear mother โอเค ถึง ถึงแม้ว่าคุณจะ absent เอ่อ จากไปเนาะ แต่ว่าคุณก็ยัง always near คือยังอยู่ใกล้ แล้วก็ยังรักเสมอ ยังคง เอ่อ คิดถึง จากแม่นะคะ วันหนึ่งที่คนที่เรารักจากไปที่เราสามารถจะ เอ่อ ฝากไว้ให้เขาก็คือข้อความ มันก็เศร้าเนาะ To a loved one till we meet again loving wife son Richard mother dad family เอ่อ ถึงคนที่เขารักนะคะ จนกระทั่งเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ด้วยรักอะนะคะ ภรรยา ลูกชายซึ่งชื่อริชาร์ด แล้วก็แม่ แล้วก็พ่อ แล้วก็ครอบครัว เนี่ย มันก็หลายคนเนาะ Never to be forgotten by his mom, dad and family till we meet again, dear one. เอ่อ ก็คงจะไม่ลืมนะคะ จะไม่มีวันลืม ด้วย โดยแม่แล้วก็ Dad แล้วก็ Family นะคะ Peace Perfect Peace อา สันติภาพเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อันนี้ อันนี้ค่ะ Just sleeping แค่หลับไปเท่านั้น โอเคค่ะ เราจะกลับแล้วนะคะ สันติภาพจงมีแต่โลกนี้นะคะ เราไม่อยากให้เกิดสงครามขึ้นนะคะ ไม่ว่าที่ไหนในโลกค่ะ ทีนี้เราก็จะแบบ on the way ไปหัวหินแล้วนะคะ เดี๋ยวขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเข้าไปหากันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะไปหัวหินนะคะ จากกาญจนบุรีนะคะ แต่ขอปิดไลฟ์อันนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ง่ายต่อการ เอ่อ บันทึกคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ